สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาแฟนคลับรถยนต์มือสองขอนแก่นนะครับ พามาชมรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้ขับ 2 นะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังตามหากันอยู่นะครับผมสำหรับเจ้า 2 คันนี้นะครับพระเอกในวันนี้นะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับผม ซ้ายมือผมขออภัยครับฝั่งขวามือผมนะครับผมจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับจะเป็นตัว 2.4 Diesel นะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นปี 2017 นะครับผม นะครับตัวนี้นะครับสภาพนะครับหน้าหลังเดิมๆไม่มีเคยชนเลยนะครับผมเรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะได้เป็นปี 2019 นะครับจะเป็น Pajero Sport นะครับผมปี 2019 2.4 Diesel เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับจะแตกต่างกันตรงเกียร์นะครับผม ระหว่างเกียร์นะครับตัวนี้จะได้เป็นเกียร์2 8 speed นะครับผมในปี 2019 นะครับจะได้เป็นเกียร์ 8 speed นะครับในส่วนของตัวปี 2017 นะครับผมจะได้เป็นเกียร์ 6 speed นะครับเป็นออโต้เหมือนกันนะครับขับ 2 ทั้งคู่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในปี 2017 กันก่อนนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้นะครับหน้าหลังเดิมๆนะครับ คันนี้มีเคลียร์สีมาให้บางชิ้นนะครับสภาพโดยรวมนะครับผมสวยเดิมบางเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูภายนอกตัวรถกันก่อนนะครับผมครับ คันนี้นะครับหน้าหลังเดิมๆไม่เคยชนเลยครับเดี๋ยวถ่ายไปเลยครับผม ครับสภาพสวยงามนะครับ ล้อแม็กเดิมๆนะครับผม ครับผม หาเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับตามซุ้มซอกนะครับตะเข็บเดิมๆนะครับผม ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ parking ให้ด้วยนะครับผมทั้งอ้อมคันเลยนะครับด้านหน้าด้านหลังมีนะครับ2คันนี้นะครับปี 2017 กับ 2019 นะครับมีกล้อง 360 องศาให้ทั้ง 2 ตัวนะครับผม นี่ครับผมตัวนี้มีปุ่ม keyless ให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหน้ากันนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวกระจังด้านหน้ากันนะครับผม เรามาดูที่โคมไฟนะครับโคมไฟนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับเป็นไฟซีนอนแสงสีขาวนะครับผม ครับ ตัวนี้ไฟสูงไฟต่ำปรับแบบอัตโนมัตินะครับผม นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับผม มีกล้อง 360 องศานะครับด้านหน้ายังคงสภาพเดิมๆนะครับผมครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับเป็นไฟตัดหมอกไส้นะครับผมเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับผม นี่ครับผมสวยงามเลยนะครับ พวกแก้มเดิมๆนะครับผมเรามาดูในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้ได้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับเป็นสีเงินตัดกับสีดำด้านนะครับผมจะเป็นสีดำเงานะครับขออภัยนะครับตัวนี้นะครับเป็นปียางปี 2017 นะครับผมสัปดาห์ที่ 24 ปี 2017 นะครับผมเดี๋ยวจะให้มาดูขนาดของตัวยางนะครับ ดูสภาพยางนะครับผม สวยงามเลยนะครับตามโช้คนะครับช่วงล่างแน่นนะครับผมตัวนี้เป็นขับ2นะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับกระจกนะครับเป็นโครเมียมไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหลอดธรรมดานะครับยังไม่ใช่ LED นะครับผม เรามาดูในส่วนของตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้ได้เป็นปุ่มมี keyless ให้ด้วยนะครับผมนี่ครับโอเคเรามาดูด้านในกันนะครับผม บันไดข้างมีให้นะครับผมคิ้วกันศาสตร์มีให้นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับเรามาดูแผงประตูครับ ตากล้องถ่ายตรงแผงประตูเลยครับ เรามาดูที่แผงประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับ เป็นหนังซะส่วนใหญ่นะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับมีฝั่งออโต้คนขับนะครับผมครับเปิดปลดล็อกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับฟังก์ชันตรงแผงประตูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีรอยขาดรอยเปื้อนนะครับผมสภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับ ดูตามเส้นสายนะครับตะเข็บต่างๆนะครับผมรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีชนนะครับเดี๋ยวไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับผม ครับห่างๆสักนิดนึงครับโอเคนะครับ ช้าๆให้ดูช้าๆนะครับผมสภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ นี่ครับผม เส้นสายอยู่ครบนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับไปถึง8ระดับไม่มี memory ให้นะครับผมเรามาดูสภาพเบาะกันตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับไม่มีการตัด stitching อะไรนะครับผมมีเป็นธรรมดานะครับเป็นสีเทานะครับผมเบาะนะครับไม่มีรอยขาดรอยย่นนะครับผมครับเบาะยังสภาพโอเคเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของปุ่มตรงนี้กันนะครับ ครับเรามาดูฟังก์ชันนี้กันนะครับตัวนี้มี traction control นะครับช่วยในเรื่องของการล้อ drift นะครับผมให้ขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะครับมีเซ็นเซอร์ parking ให้นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าตัวนี้ได้เป็นปุ่ม Push Start นะครับผม เรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยตรงนี้มีให้อะไรบ้างเป็นพวงมาลัย4ก้านมีแอร์แบ็กคู่ด้านหน้าให้นะครับผม ในส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นกล้องปรับในส่วนของตัว360องศานะครับผมเดี๋ยวจะ โอเคเดี๋ยวจะให้ตากล้องนะครับไปฝั่งหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้มา ถ่ายให้ โอเคไปฝั่งหนึ่งเลยเดี๋ยวให้ถ่ายฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับผมนะครับกดปุ่มสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเรือนไมล์นะครับเป็นเรือนไมล์ ผสมดิจิตอลนะครับผมมีในส่วนของตัวนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 52,000 กิโลนะครับผมประมาณนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 52,000 โลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบอกรอบนะครับธรรมดานะครับแล้วก็เป็นบอกความเร็วของตัวรถนะครับเรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เรามาดูพวงมาลัยกันนะครับไม่มีรอยขาดอะไรนะครับผมสภาพยังใหม่ๆนะครับหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตัว cruise control ควบคุมความเร็วตัวรถนะครับผมในฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมของหน้าจอนะครับผมนี่ครับมีให้ปรับนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มกล้องนะครับผมนี่ครับ มี360องศานะครับผมแล้วก็มีด้านหลังให้นะครับ วิทยุทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ โอเคนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววิทยุนะครับ มีรองรับ FM AM มี CD ให้นะครับตัวนี้นะครับแยกปรับแบบอิสระนะครับผม นะครับ ปรับอุณหภูมิแบบอิสระพัดลมนะครับใช้ตัวเดียวกันนะครับหรือปรับแบบเป็นออโต้ก็ได้นะครับผมนะครับปรับเป็นออโต้นะครับผม ในส่วนถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับฟังก์ชันไม่มีอะไรมากนะครับผมตรงนี้จะไม่มีอะไรให้เลยนะครับมีแค่ปุ่มพัดลมนะครับตรงนี้นะครับที่จุดบุหรี่นะครับผมลูกค้าคนเก่าไม่สูบบุหรี่นะครับไม่มีกลิ่นแน่นอนนะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมมีให้เล่นในแบบ manual ด้วยนะครับเป็น6 speed นะครับผมตัวนี้เป็นแบบ ที่เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมครับมี ที่ใส่ชั้นวางแก้วน้ำนะครับพวกตามของต่างๆนะครับผมใส่ของนะครับ ตามคอนโซลนะครับผมสวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับผมครับตามคอนโซลสวยงามนะครับ กระจกตัวนี้นะครับไม่มีปรับแสงเป็นแบบ ออโต้นะครับตัวนี้ไม่มีปรับแสงให้นะครับผมในส่วนต่อไปนะครับไฟนะครับติดปกติทุกอย่างนะครับผม มีที่ใส่แว่นตานะครับพวกตามเพดานนะครับสวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับผม โอเคนะครับเรามาดูในเก๊กกันนะครับ คู่มือรถมีให้นะครับผมเล่มชุดโอนพร้อมนะครับใครสนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับผม พวกตามนี้สวยงามเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังกันนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับมี paddle shift มาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ เรามาดูนะครับผม แผงประตูนะครับผมตรงนี้นะครับ แผงประตูสวยงามเลยนะครับพวกรอยขาดนะครับผมไม่มีนะครับผมตอนนี้นะครับสภาพยังใหม่เอี่ยมนะครับพวกตามเส้นสายอยู่ครบนะครับ ก็จะสกปรกนิดหน่อยนะครับเพิ่งเข้ามายังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูภายในตัวเบาะกันนะครับตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะครับผมไม่มีรอยขาดรอยย่นแน่นอนนะครับสภาพโอเคเลยนะครับ เบาะตรงนี้นะครับพับได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เบาะไม่มีพับให้นะครับ เบาะปรับไม่ได้นะครับผมครับตัวนี้ไม่มีเบาะปรับให้นะครับเดี๋ยวจะมีให้ตากล้องมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับผมเดินมาเลยครับ ครับสภาพเบาะนะครับไม่มีรอยขาดสภาพสวยงามเลยนะครับมีที่พักพิงแขนให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวนะครับเดินเข้ามาครับผมให้เห็นใกล้ๆเลยครับ นะครับตัวนี้นะครับมีในส่วนของตัวชั้นวางแก้วน้ำให้นะครับผม2จุดนะครับ พับเก็บได้นะครับผม ตรงนี้นะครับมีกระเป๋าใส่ด้านหลังให้ด้วยเป็นกระเป๋าจิงโจ้นะครับเบาะหลังไม่มีรอยขาดนะครับสภาพสวยงามเลยนะครับผม เรามาดูตรงเพดานด้านบนครับ เพดานนะครับตรงนี้นะครับมีฟังก์ชันในส่วนของให้เข้ามาใกล้ครับให้เห็นทุกคนนะครับผมครับไฟนะครับ ติดปกติทั้งสองฝั่งนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นปรับพัดลมนะครับในส่วนของตัวด้านหลังนะครับพัดลมนะครับใช้งานได้ปกติอุณหภูมิแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ ได้ดูตามเพดานครับผมสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีตำหนินะครับผมคันนี้แทบไม่มีตำหนินะครับให้ดูตามเพดานครับผม ได้ดูทุกจุดนะครับผม ครับได้ดูแต่อันนี้เป็นด้านหน้าเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผม นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านท้ายกันนะครับ ไปครับไปดูด้านท้ายกันครับ ไฟท้ายยังไม่เป็น LED เต็มระบบตัวนี้มีไฟหลอดในส่วนของตัวไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับมีสปอยเลอร์ให้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายมีนะครับ เรามาดูทางนี้ครับผมมีเซ็นเซอร์ parking ให้ด้วยด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์ให้4จุดนะครับผมยางอะไหล่มีครบนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูรีโมทกันก่อนนะครับผม รีโมทนะครับมี2คันไม่รู้ว่าคันไหนนะครับเดี๋ยวกดดูนะครับผม รีโมทนะครับในตัวปี 2017 นะครับจะไม่มีกดให้นะครับผมถ้าเกิดปี 2019 นะครับจะมีในส่วนของตัวเปิดท้ายให้นะครับเดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับผม ด้านท้ายนะครับที่เปิดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับดันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับผมเรามาดูตามน็อตก่อนครับ เรามาดูน็อตนะครับผม ให้ดูตามเสาตามคานจุดต่างๆนะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม เส้นสายทุกอย่างอยู่ครบครับซุ้มซอกเดิมๆนะครับผม ให้ดูตามน็อตนะครับผมโอเคนะครับ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ด้านนี้มีอะไรให้นะครับมีที่ใส่ของเบาะนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับผม เบาะนะครับสามารถพับเก็บได้นี่ครับนี่ เบาะนะครับ พับเก็บได้นะครับผมในส่วนของตัวต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นที่ชั้นวางของนะครับผมเข้ามาดูกันเลยครับ ครับเป็นที่ชั้นวางของนะครับ เบาะนะครับสามารถพับเก็บได้เดี๋ยวก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูในส่วนของตัว ห้องเครื่องกันนะครับผม ตามมาเลยครับ ไฟ daytime มีให้นะครับผม ให้ดูตามจุดต่างๆเลยครับ ตามคานต่างๆหมายเลขทุกอย่างอยู่ครบนะครับเส้นสายอยู่ครบน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับไล่ดูตามตัวฝากระโปรงนะครับผมตามเส้นสายนะครับผมนะครับ ให้ดูห่างๆครับ โอเคนะครับผมให้ดูช้าๆนะครับ ดูอ้อมเลยครับผมดูไล่เลยครับผม สภาพสวยๆเลยนะครับ ตามซุ้มซอกต่างๆเดิมนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 Diesel นะครับผมเป็นตัว common rail เป็นตัว DI นะครับ DID นะครับสภาพสวยๆนะครับคานเดิมๆนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าคัน Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัว 2.4 Diesel นะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 2017 นะครับผมออปชั่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูคัน Pajero Sport ในส่วนของตัวปี 2019 กันนะครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องนะครับถ่ายดูอ้อมคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอปิดเครื่องคันนี้ก่อนครับ ให้ถ่ายดูอ้อมคันเลยครับผมถ่ายดูอ้อมคันคันนี้เลยครับ ครับให้ดูอ้อมคันเลยนะครับผม ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ parking ให้นะครับผมในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่ Full LED เต็มระบบนะครับผมในส่วนของตัวไฟหน้าไฟต่ำปรับแบบอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้ไฟเลี้ยวยังเป็นไฟหลอดไส้อยู่นะครับผมครับได้ดูตามจุดต่างๆนะครับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมเป็นตัวพรีเมียม ครับล้อแม็กเป็นสี two-tone นะครับผมเรามาดูยางครับตัวนี้ได้ยางเป็นยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 24 ปี 2019 เรามาดูสภาพยางครับผม ยังใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับช่วงล่างนะครับตามโช้คต่างๆเดิมๆซุ้มซอกเดิมนะครับไม่มีการพ่นสีแน่นอนนะครับผม โอเคเรามาดูกันต่อครับ ดูห่างๆครับให้ดู จุดต่างๆนะครับเดินอ้อมคันเลยครับผม ครับ ตัวนี้มีปุ่ม keyless ให้บันไดข้างมีให้นะครับ หน้าหลังเดิมๆไม่เคยชนนะครับ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับเป็นเสาอากาศ shark fin นะครับด้านท้ายยังเป็นมีไฟ LED ให้นะครับแต่ยังไม่เต็มระบบนะครับผมครับมีเซ็นเซอร์ให้นะครับผม diffuser มีให้นะครับ ผมไปดูครับผมเดินครับดูอ้อมคันเลยครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกตัวรถนะครับมีกล้อง 360 องศาให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูด้านในกันนะครับครับมีปุ่ม keyless ให้ด้วยนะครับผมดูใกล้ๆครับ ครับมีปุ่ม keyless ให้นะครับมีในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะครับ ปุ่ม keyless โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ ด้านในกันดีกว่านะครับผมมาดูด้านในกันครับ เรามาดูแผงประตูครับ ตัวนี้ได้เป็นแผงประตูมีเป็นแบบหนังนะครับผมหุ้มหนังซะส่วนใหญ่นะครับผมครับตัวนี้กระจกไฟฟ้าเป็นแบบออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับผมในปี 2019 นะ 2017 เนี่ย กระจกไฟฟ้าจะปรับเป็นแค่ออโต้ฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผมแต่นี้ปรับได้ถึง4ตัวเลยนะครับผมแล้วก็เป็นเปิดปลดล็อกธรรมดานะครับฟังก์ชันเป็นประมาณนี้นะครับเรามาดูน็อตตรงด้านในกันนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับสภาพเดิมๆนะครับภายในไม่มีการพ่นสีแน่นอนนะครับ ให้ดูทุกมุมเลยครับตรงแผงประตูครับ ช้าๆนะครับผมให้เขาดูนะครับเดี๋ยวลายตานะครับผม โอเคนะครับ ห่างๆนะครับดูใกล้เกินไปโอเคเลื่อนลงมาครับ นี่ครับผมโอเคครับ แผงประตูนะครับ ฝั่งคนขับยังคงเดิมๆเดี๋ยวผมจะพาดูตรงนี้กันนะครับฝั่งทางนี้กันนะครับแผงประตูยึดด้านหลังนะครับผม ตามดูน็อตก่อนครับดูน็อตก่อนครับผม ครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมสภาพยังคงโอเคนะครับ ครับผมภายในเดิมๆสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเรามาดูเบาะกันนะครับ ครับ เบาะนะครับผม สภาพเบาะสวยงามนะครับ ไปเลยครับโอเคครับผมเรามาดูเบาะนะครับตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม8ทิศทางนะครับไม่มี memory ให้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้างตัวนี้ได้เป็นปุ่ม push start นะครับกระจกไฟ ตัวนี้กระจกมองข้างนะครับผมปรับแบบไฟฟ้านะครับผมแล้วก็พับเก็บไฟฟ้ามี traction control ให้นะครับมีเซ็นเซอร์กันหน้าแล้วก็มีในส่วนของตัวกันชนให้นะครับ ครับตัวนี้เป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็เปิดห้องเครื่องนะครับจะอยู่ด้านในลึกๆตรงนี้นะครับผม ครับตามเบาะนะครับสวยงามเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับผมครับ สวยงามเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูด้านในกันนะครับผม ครับตามด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับมี paddle shift ให้นะครับเกียร์ฝั่งนี้เดี๋ยวผมขอสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับผม ครับเรือนไมล์นะครับผมเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์ความร้อนเกณฑ์น้ำมันนะครับผมครับเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 51,700 กว่ากิโลนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจะเป็น multifunction นะครับผมแล้วก็เป็น พวกปรับตามจุดหน้าจอต่างๆนะครับผมจะเป็นพวกปรับหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับ จะเป็นปรับนะครับผมจะเป็นรอบนะครับให้เลือกนะครับผมเป็นโหมดต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะครับผม ตามเพดานนะครับผมตามตรงนี้นะครับตามคอนโซลนะครับผม สวยงามเลยนะครับ นี่ครับผม ไม่มีรอยแตกหักรอยร้าวนะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับหน้าจอนะครับมี navi ให้นะครับผมอันนี้จะมี navi ให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับตัวนี้มีให้เปิดท้ายด้วยนะครับผมนี่ครับ ดูนะครับผมเดี๋ยวกดค้างให้นะครับ นี่ครับจะมีเสียงดังติ๊ดนะครับด้านท้ายก็จะเปิดให้นะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นปรับแบบอิสระนะครับผมอุณหภูมินะครับปรับแยกอิสระนะครับ นี่ครับผมหรือว่าเราจะปรับรวมกันก็ได้นะครับจะมีโหมดตรงนี้ให้นะครับผมนี่ครับ สามารถปรับนะครับจะตามกันเลยนะครับผม นี่ครับ อ๋อต้องปรับฝั่งนี้นะครับจะเป็นแบบออโต้ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับต้องกดปุ่มนี้นะครับจะมีตัวอักษรขึ้นให้นะครับผมตัวนี้มีให้เสียบ USB HDMI นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีให้เล่นแบบ manual ให้ด้วยเป็น8 speed นะครับมีออโต้โฮนะครับแล้วก็มีปุ่มแบบไฟฟ้านะครับผม ครับ เรามาดูกันนะครับตัวนี้มีใส่ชั้นวางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ สภาพสวยงามเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ ครับพวกตามเพดานนะครับผม ไฟนะครับติดปกติทุกอย่างนะครับผม ครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านท้ายนะครับผม สวยงามไม่มีตำหนินะครับตัวนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเป็นแบบออโต้นะครับผม ซุ้มซอกเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม ครับผม เรามาดูในส่วนของตัวเบาะกันครับ ตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะปรับนะครับผมตัวนี้ไม่มีปรับอะไรทั้งสิ้นนะครับตัวนี้สามารถพับเก็บได้นะครับผมครับเบาะสวยงามไม่มีตำหนินะครับ ครับผม ตัวนี้นะครับเพดานนะครับ สะอาดสะอ้านไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนนะครับผมตัวนี้ไฟติดปกติทุกอย่างมีหน้าจอให้ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูท้ายกันนะครับ ท้ายจะมีสวิตช์นะครับผมให้กดตรงนี้นะครับสามารถพับเก็บได้สามารถปรับตำแหน่งในการขึ้นลงได้นะครับผม พวกตามเส้นสายเนี่ยอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผมนะครับสภาพยังคงเดิมๆนะครับ ให้ดูตามจุดต่างๆนะครับผม เดิมๆนะครับไม่มีชนนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม ครับด้านท้ายมีที่ใส่ของให้นะครับ ด้านท้ายก็จะเหมือนกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีอะไหล่ให้ครบชุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นที่เติมลมยางนะครับผมในปี 2017 เนี่ยจะมียางอะไหล่ให้นะครับผมเป็นยางอะไหล่ให้ด้านล่างแต่ว่าตัวนี้นะครับ สามารถมีที่เติมลมนะครับเขาจะไม่ให้ยางอะไหล่มานะครับจะเป็นที่เติมลมแทนนะครับถ้ายางนี้เสียนะครับผมสามารถขับได้อีกประมาณ100 กว่ากิโลนะครับผมครับนี่ก็จะทันสมัยแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแบบปิดนะครับผมไฟฟ้านะครับผมครับ กดปิดได้เลยนะครับ นี่ครับผมลงล็อกเป๊ะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.4 ขับ 2 เหมือนกันนะครับผม ครับตามแผงประตูนะครับผมสวยงามเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับผม ครับเบาะนะครับ มีปุ่มคีย์เลสให้ทั้งสองฝั่งนะครับผมคู่ด้านหน้านะครับ แผงประตูนะครับสวยงามไม่มีตำหนินะครับผมตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับเรามาดูตามซุ้มซอกนะครับน็อตนะครับสภาพยังคงเดิมๆนะครับไม่มีการขยับนะครับผม ครับผม ผมตัวอักษรทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม ตัวนี้นะครับผม อันนี้มีขยับทำสีมานะครับในตัวน็อตนะครับผมตามเส้นสายต่างๆอยู่ครบนะครับ ให้ดูตามจุดต่างๆนะครับผม ให้ดูห้องเครื่องด้วยครับผมดูอันนี้เสร็จ ตัวนี้มี ABS ให้นะครับผมห้องเครื่องเดิมๆซุ้มซ่อนเดิมนะครับไม่มีการชนแน่นอนนะครับบล็อกเดิมนะครับ นะครับผม สติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับ โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าคัน Pajero Sport นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสรุปราคากันนะครับผม โอเคขอปิดก่อนนะครับ ครับ เราดูออกห่างๆนะครับให้เห็นทั้งสองคันเลยครับ สำหรับเจ้าสองคันนี้นะครับผมในปีตัวนี้เป็น Pajero Sport นะครับได้เป็นตัวปี 2017 นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์6 สปีดนะครับผม ตัวนี้นะครับราคานะครับผมอยู่ที่ 900,000 ถ้วนนะครับผมใครสนใจนะครับโทรสอบถามมาได้เลยนะครับราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 900,000 ถ้วนนะครับ ใครสนใจนะครับเบอร์โทรนะครับ 0942742233 นะครับราคานะครับอยู่ที่ 900,000 บาทนะครับผม ในส่วนถัดไปนะครับในฝั่งนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมเป็นตัวขับ2นะครับ ตัวนี้ได้เป็นปี 2019 นะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 1,090,000 บาทนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ 1,090,000 บาทนะครับสภาพเดิมๆหน้าหลังนะครับไม่เคยชนนะครับผม คันนี้เลขไมล์น้อยทั้งคู่นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 50,000 กว่าโลนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเพียงประมาณเท่านี้ครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมใครสนใจนะครับเบอร์โทรรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะครับว่าจะเป็นตัว ID Line นะครับเบอร์โทรนะครับข้อมูลตัวรถนะครับทั้ง2คันนี้อยู่ในล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ